ลำดับต่อไปท่านผู้มีเกียรติจะได้รับทราบรายละเอียดจากผู้ที่มีบทบาทสำคัญ ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการสมาคม และเป็นประธานจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลครบรอบ สามสิบ ปี สมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล ดิฉันจึงขอเรียนเชิญ ดร.อินทนันท์ เหล็กนวลชูสินได้แถลงถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่วันนี้ได้ให้เกียรติกับทางสมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหิดลของเราครับต้องกราบขอบคุณด้วยนะครับกับผมดรอินทนาเหล็กนวลชูสิงห์นะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกสมาคมนะครับ ให้เป็นประธานในการจัดงานการแข่งขันกีฬาโบว์ลิ่งครบรอบ สามสิบ ปีนะครับท่านนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ จากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับ ซึ่งพระองค์ท่านพระราชทานพระอนุญาตนะครับ ที่พระราชทาน ถ้วยรางวัลนะครับ เป็นประเภททีมชนะเลิศนะครับ
ขอขอบพระคุณทางคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ทุกภาคส่วนแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนในเรื่องของทุนการศึกษาในเรื่องของการบริจาคเข้ามาสมทบในการแข่งขันโบว์ลิ่งในการนี้มอบถ้วยพระราชทานนะครับสามสามถ้วยด้วยกันนะครับ เป็นประกอบด้วยเรื่องของถ้วยประเภททีมชนะเลิศนะครับ แล้วก็ประเภท ชายเดี่ยว แล้วก็หญิงเดี่ยว รวมทั้งหมดสามถ้วย แล้วนอกจากนี้เราก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านอีกที่ได้โล่พระราชทานนะครับ โล่เกียรติยศเนี่ยอีกสิบโล่รางวัลที่จะมอบให้กับผู้ที่สนับสนุนในเรื่องของการจัดกิจกรรมโบว์ลิ่งในครั้งนี้นะครับ แล้วรายได้ส่วนหนึ่งหลังที่เราหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราก็จะ เสด็จถวายทูลเกล้าโดยพระราชกุศลให้กับมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยครับ ในเรื่องของการจัดงานในวันนี้เนี่ยครับก็ก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นกำลังหลักหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่เข้ามาช่วย เราก็อยากจะให้ทาง ผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ จากทุกช่องทางนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ เพราะว่าต้องเรียนให้ทุกท่านทราบว่างานนี้มันเป็นงานการกุศลที่ทางสมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหิดลเราเนี่ยตั้งใจจริง ๆ เพราะว่ามันเป็นการจัดงานครั้งแรกที่